โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่าซึ่งคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเล่นในโหมดเอ่อ บอลโลกอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานมากเลยนะครับผมสำหรับ โหมดบอลโลกนะ ก็ ตัวนี้ เออผมเคยทำไว้น่าจะแบบ เออใครที่ติดตามผมแรกๆนะ ก็น่าจะได้ชมนะครับ แบบพวกบอลโลกอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวกลับมาทำอีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็เพิ่ง เล่นจบลีกมานั่นเองนะครับผม หลังจากที่แบบไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะครับสำหรับดรีมลีกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตารางกันหน่อยละกันนะครับว่ามีประเทศอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะไล่ เออมันมีทั้งหมดแปดกลุ่มนะครับผมนะ ก็คือแปดกลุ่มนั่นเองนะฮะ จะกลุ่มละสี่ทีมนะครับผม สี่ทีมชาตินะฮะ โอเค หลักๆเดี๋ยวผมจะไล่เอ่อ สิ่งที่เราจะได้เจอนะครับ มันจะมีกลุ่มกลุ่มสองนะครับ แล้วก็กลุ่มแปดนะ ที่เราจะ เมื่อเราผ่านกลุ่มหนึ่งนะครับ เราจะได้ไปเจอนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกลุ่มไหนเหมือนกันนะ ตัวนี้ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะครับผม หรือว่ากลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีแมนซิตี้นะครับ ก็คือทีมของผมเองนะครับ แล้วก็ทีมที่สองนะครับ ตัวนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะครับผม นั่นคือ มอนเตนาโกนะครับผม ใครที่รู้จักนะครับผม ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าประเทศนี้คือประเทศอะไรนะครับ แม่ผมเพิ่งรู้จักเป็นครั้งแรกนะครับแม่ดรีมลีกก็สามารถทำให้เราแบบรู้เกี่ยวกับประเทศได้นะครับผมนะ ตัวนี้ก็คือมอนเตนาโกนะครับผม สำหรับทีมที่สองนะ ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอเค ส่วนทีมที่สามนะครับ ก็คืออิตาลีนะครับ โอ้โห ถือว่า เจองานหนักพอสมควรนะครับ อิตาลี แต่ผมไม่รู้ฝีมือทางมอนเตนาโกนะครับ ผมว่า มีแบบสไตล์การเล่นเป็นแนวไหนนะครับ เพราะว่าผมไม่เคย ดูบอลประเทศนี้เลยนะครับผม แล้วก็ประเทศที่สี่นะครับ ก็คือเช็กนั่นเองนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มสองกันบ้างนะครับ เรามีสิทธิ์ที่เราจะได้เจอนะครับ กลุ่มสองกับกลุ่มแปดนะ โอเค ไม่รู้ว่าเราจะเจอ เอ่อ กลุ่มไหนนะ อ่า โอเค กลุ่มสองนะครับ ก็จะมีฮอนดูรัสนะครับผม ฮอนดูรัส แล้วก็มี แคเมรูนนะครับผม แล้วก็มี ปารากวัยนะครับ แล้วก็อาร์เจนตินานะครับผม ประมาณนี้สำหรับกลุ่มสอง มาดูกลุ่มแปดกันบ้างนะครับ ที่เรา เอ่ออาจจะได้เจอนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาเรียงยังไงเหมือนกันนะ โอเค ทีมที่หนึ่งก็จะเจอ เอ่อ จะเป็นอียิปต์นะครับผม แล้วก็มี ทีมที่สองนะครับ คอสตาริกานะครับผมนะ แล้วก็ทีมที่สามก็คือออสเตรียนะครับผม ออสเตรียแล้วก็ทีมที่สี่นะครับก็คือสวีเดนนะครับผม ก็คือเราต้องผ่านรอบแรกให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับผมนะ ก็คือ ต้องติดสองในสี่ทีมนะครับผม ก็คือเราต้องเก็บแต้มนั่นเองนะครับผม จะเจอทั้งหมดนะครับผม เจอ เออเจอหมดนะครับผม ทั้งมีมีสามทีมนะครับ เราก็เก็บคะแนนทั้งสามทีมนะครับ เจอหมดนะครับผมในกลุ่มนะ โอเค จากนั้นก็จะเป็นรอบ สิบหก ทีม สิบแปด ทีมอะไรก็ว่าไปนะครับ สามสิบสอง ทีมอะไรก็ว่าไปตอนนั้นนะครับผม โอเค แมตช์แรกนะครับ เราจะมาเจอทางด้านนี่เลยครับผม มอนเตนาโกนะครับผม อ่า เอ้ย มีตัวเราโดนใบแดงหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเจโก้ซิวานะฮะ อ่า มีน้องๆบอกว่าทำไมพี่ไม่ full team นะครับ เห็นบอกว่าจะ full team พี่ยังหาตัวไม่เจอเลยนะฮะ <laughs> สำหรับตัวนักเตะคือหายากมากนะทุกคน ก็เดี๋ยวอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวขอจัดทีมก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแน่นอน โอเค เดี๋ยวเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนเนี่ย เพราะว่ายังไม่ฟิตนะ พักก่อน พักก่อน อาจจะมาเป็นตัวสำรองนะครับสำหรับมาเน่ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมแมตช์แรกนะครับผม ประเดิมสนามใน แมตช์ International Cup นะครับผม ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้เข้ามารับชมเป็นคนแรกๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมแล้วนะฮะ กดเพลย์ไปเลย โอ้โห stat เขาแบบ <laughs> น่าสงสารมากนะ หกสิบ กว่าเองนะครับผม โอเค มาดูกันว่า บอทนะครับผมจะเก่งแค่ไหนนะฮะ มาดูกันนะ
The players march onto the pitch.
ผมเคยแพ้บอทด้วยนะฮะ
They'll be hoping to end the match victorious.
โอเค ขอ ลดเสียงนิดนึงนะครับผม เออ ผมก็แปลกใจอยู่บางทีเสียงก็เข้านะครับ บางทีเสียงก็ไม่เข้า
Let's see how they'll line up.
อืม
Line up today.
โอเคเปิดหน่อยละกันนะครับเผื่อทุกคนอยากได้ยินเสียงในเกมนะฮะ
They're playing four one two one two. This diamond-shaped midfield supports both defence and attack.
โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
And here is the away team formation.
ด้วยนะครับ มารับชมแมตช์ International นะครับผม ระหว่าง Manchester City นะฮะ พบกับทางด้าน มอนเตนาโก
Off we go.
นะครับผม
Let's hope for some goals then today. Defender then back on the ball.
เริ่มเกมครับผม มอนเตนา โกเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยบอล
He loves to run with the ball. Great footwork there. Great technique.
เอาละครับ บอล ที่กาลาเบล
Great dribbling.
เอาละครับ โอ้โห ส่งต่ออย่างนี้ แหม ยังติดผู้เล่นของโมนาโก
Savage. Good defending.
เนี่ย ผม
Well, great
มันไม่ใช่โมนาโกนะครับผม
the sun is out.
มอนเตนาโกนะ เออ ประเทศนี้เรียกยากนะฮะ โอเคครับ มาทางริมเส้นทางสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงได้เปิดตัดเข้ามาข้างในเควินเดบรอยได้มง โอ้โห ลูกนี้ แม่เป็นลูก corner ฮะ
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
นี่ครับ บุกจากริม เส้นทางซ้ายครับ ผมแล้วก็สเตอร์ลิงเปิดตัดเข้ามาให้เดบรอยได้มงก็ไม่ผ่านมือแล้วครับผม
Let's take another look.
ทีนี้เปิดเข้ามาเดบอยได้มงอีกแล้วโอ้โห แล้วจังหวะนี้ออกกรอบไปเองฮะ
Another look at that.
นี่ครับโอ้โหได้มงดีจริงๆฮะ แต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะครับผมมงครั้งที่สองของเขา
Keeper put his boot behind that.
ประตูเปิดขึ้นมา
He's headed the ball forward.
จังหวะนี้บอลอยู่ที่เนย์มาร์โอ้โหแล้วเปิดติด เอาเลยครับผมบอล ก็เป็นของผู้เล่น มอนเตเนโกรครับเปิดตัดเข้ามาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาคว้าไว้ได้ฮะ เคเล่นสั้นไปครับ
Confident pass.
ไปครับลูดี้ จังหวะนี้แทงมา เนย์มาถึงหรือเปล่าโอ้ย อ้าวจังหวะนี้เอา ยังไง แม่สไลด์เขานะครับเกือบได้ แต่ผู้รักษาประตูก็ ออกมาตะครุบไว้ได้ฮะ โหผ่านไปยี่สิบห้านาทีครับผมเกมยังศูนย์ศูนย์ ยังไม่มีโอกาสได้ยิงเน่งๆแล้วจังหวะนี้บุกขึ้นมา ต้องสไลด์ก่อนครับโอ้โหสไลด์แม่นจริงๆ จังนี้อ่าแล้วเปิดตัดเข้ามาข้างในแล้วจังหวะนี้โอ้โห ผู้รักษาประตู เอลิสันต้องออกมาตะครุบไว้ก่อนเนี่ย โอ้โหเป็นจังหวะบุกที่น่ากลัวมากฮะ อ้าวจังหวะนี้กุลได้หลุดแล้วครับผม อาเกโร ยกจังหวะนี้แล้ว โอ้โหที่เซฟ แม่ลูกนี้เป็นลูก corner เท่านั้น ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โหเล่นท่ายากไปหน่อยฮะจังหวะนี้ โอ้โหติดเซฟเต็มๆเลยฮะ เอาละครับเควินเดบอยได้เปิดเข้ามาฮะ จังหวะนี้เนย์มาร์เทขึ้นมองโอ้โหติดเซฟอีกแล้วโอ้โหผู้รักษาประตูคือใครครับเนี่ย เฮ้ยเหนียวจริงอะไรเงี้ย โอ้โหนี่ครับ super save โอ้โหฮะ แกปปิเก้เปิดเข้ามากุนได้หม่งลูกนี้ก็ติดเซฟอีกแล้วโอ้โห โกนี่ถือว่าเซฟดีจริงๆฮะ ปัดด้วยปลายมือ เปิดเข้ามาให้เนย์มาร์ได้ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผมหม่งลูกนี้ไม่พลาดแล้วครับสำหรับเนย์มาร์ โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ นี่ฮะแล้วมองไปที่เสาแรกเลยครับ หนีมือผู้รักษาประตูนะครับโอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยจังหวะนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับช่วงท้ายเกมครึ่งแรกนะฮะ เอาละครับบุกทางริมเส้น สเตอร์ลิง จังหวะนี้ไม่ถึงเนย์มาร์ครับ โอเค ฟานไดส์ บุกครั้งสุดท้ายหรือเปล่า หาเลยครับยังมีโอกาสแล้วจังหวะนี้กุลตัดเข้ามาข้างในแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นี่ฮะโอ้โห บอลจากสเตอร์ลิง ฝากมาที่กุลนะครับผมแล้วก็ตัดเข้าในให้เนย์มาร์ได้ยิงจะจ่อลูกนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ โอ้โหระยะนี้หวังผลแน่นอนฮะ ทดเวลาสองนาทีก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม กรรมการก็เป่านกหวีดหมดการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ โอเคมารับชมเกมการแข่งขันครึ่งเวลาสองกันต่อนะครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มเคลียร์บอล โหครึ่งแรกก็ได้ไปสองลูกเนี่ยสเตอร์ลิง ฟานไดส์ ปีเก้ อยู่ที่คายวอลเกอร์ครับ เนย์มาร์ส่งต่อให้กาเลเบล ส่งต่อให้เนย์มาร์อีกครั้งหนึ่งครับเข้ากรอบเขตโทษข้างในมีกุลข้างในมีเดบอยครับโอ้โห ยิงลูกนี้ เรียบร้อยเลยครับผมสามประตูต่อศูนย์ ข้างในมีเควินเดบอยเสาแรกครับแล้วก็ยิงลูกนี้จะจ่อเลยฮะ แล้วเสาสองก็มีกุลยืนรออยู่นะครับผมถ้าผ่านไปก็น่าจะเสร็จกุลเหมือนกันนะ ลูกนี้ สามประตูต่อศูนย์ไปแล้ว
How will that change things?
ไปฮะ นัดแรกของเราก็สวยหรูนะ โอเคไปฮะ รับหน้าหรือเปล่า เดี๋ยวต่อให้เนย์มาร์ลูกที่สี่จะมาหรือเปล่าครับตรงนี้ แล้วกูนาเกโร่โอ้โหยิงลูกนี้ ไม่พลาดเลยครับยิงคมมากฮะลูกนี้ บอลจากทางด้านเนย์มาร์อีกแล้วครับตัดเข้ามาแล้วยิงไปที่เสาสองเนี่ย โอ้ สี่ประตูต่อศูนย์ครับหกสิบนาที ลูกนี้ เอาละครับตัดบอลได้ ส่งต่อให้เควินเดบอย เดบอยมองเห็นทางขวาเลยครับผมมีแกเรเบล แกเรเบลมองข้างในนะครับมีใครครับเปิดตัดเข้าไปแล้วกุนโอ้โหลูกนี้ติดเซฟของผู้รักษาประตู เอาละครับมีการเปลี่ยนตัว เอาฮาเมสโรนิเกสนะครับผมเข้ามา โอเคฮะ เตะมุมจังหวะนี้กุนกระโดดเทคลูกนี้โอ้โหก็ติดมือฮะ อ่า เปิดขึ้นหน้ามา อ่าครับ ตรงนี้ มอนเตเนโกรก็ยังไม่ได้มีโอกาสยิงจะๆเลยนะ แต่จังหวะนี้ได้สวนขึ้นมาแล้ว
To have their composure. And it's
วอลเกอร์ โอ้โห ว้าวไป จังหวะนี้ต้องมงเคลียร์มาก่อนนะครับ บอลอยู่ที่ฮาเมส โรดริเกส โรดริเกสเปิดมาพื้นที่ว่างแล้วผมให้กับเนย์มาร์ เนย์มาร์ลักเจียวกับเขตโทษแล้วจังหวะนี้แต่ปั่นโอ้โห หมดสิทธิ์เซฟเลยครับผู้รักษาประตู ยืนขาตายครับ เจอลูกนี้เข้าไป โอ้โห ดูว่าความสามารถแล้ว เนี่ยแต่แล้วยิงจังหวะเดียวเลยครับ โอ้โห ผู้รักษาประตูยืนนิ่งนะฮะ โอ้โห ปั่นลูกนี้ แต่แล้วยิงแล้ว โอ้โห ผู้รักษาประตูยังไม่ได้ทันได้พุ่งเลยนะ
Managers making a
โอเค มีการเปลี่ยนตัวออกนะครับผม เอาอากิโลออกนะครับ แล้วก็ส่งเบนเซม่าลงมา เอาละครับ เริ่มเกี่ยแล้วนะครับผม ห้าประตูต่อศูนย์แล้วนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ
And we're into stoppage time now.
แล้วทดเวลาเยอะด้วย เอาเลยครับผม ดังทันนะครับผม จังหวะนี้ใครอยู่ข้างในครับ กูนิกและเบนเซม่าครับลูกนี้ แล้วฮาเมสยิง ลูกนี้ฮาเมสมงออกฮะ แม่ลืมไปว่ากุนโดนเปลี่ยนออกแล้วครับ เป็นทางด้าน
On the score sheet.
เบนเซม่ามงชนเสานะครับผม แล้วก็ฮาเมสซ้ำฮะ แต่ก็หลุดออกข้างไปนะ
Keeper sends it long.
ผู้รักษาประตูเปิดยาวขึ้นมา
Benzema.
เบนเซม่า เอาเลยครับผมก็หมดเวลาการแข่งขันขึ้นเวลาสองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเก็บชัยไปได้นะครับ
Deserves to be named man of the match.
Man of the Match เป็นทางด้านเนย์มาร์นะครับ เคมาไล่ประตูหน่อยนะครับผมประตูก็จะมีเนย์มาร์นะครับผมยิงไปสามลูกนะครับแล้วก็เดบอยหนึ่งลูกแล้วก็กุนอากิโลหนึ่งลูกนะครับ โอเคเดี๋ยวออกไปดูตารางคะแนนหน่อยนะครับผมก็ โอ้เป็นตามคิดเลยนะครับผมก็คืออิตาลีนะครับเอาชนะ เช็คไปสามประตูต่อศูนย์เหมือนกันนะครับผมอ่า สามประตูต่อศูนย์นะครับเฮ้ยเราชนะมาห้านี่หว่าอ่า เราก็อยู่อันดับหนึ่งของ เออกลุ่มนะครับผมตอนนี้อ่า แมตช์ต่อไปนะครับผมเราจะเจอทีมไหนเดี๋ยวต้องไปดูข้างนอกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกลุ่มสองนะครับโอ้โหกลุ่มสองก็เป็นแคเมรูนนะครับที่เอาชนะมาหนึ่งทีมนะครับผม อ่าจากนั้นก็จะเป็น ทางด้าน ปารากวัยนะครับผมเสมอกับอาร์เจนตินาไป นะครับผม ศูนย์ศูนย์ นะ ก็มีคนละหนึ่งคะแนนนะครับผม โอเคมาดูกลุ่มแปดกันบ้างนะครับผมกลุ่มแปดก็เป็นออสเตรียนะครับผม ออสเตรียก็ ชนะไปนะครับผมหนึ่งลูกนะครับผมเอาทางด้าน ชนะสวีเดนมานะครับผมอ่า แล้วก็ทางด้านอียิปต์นะครับผมเสมอกับคอสตาริกานะครับผม ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้แหละทุกคนนะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมเราจะเจอกับทีมไหนนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนะ เออคอมเมนต์มาทายกันนะครับว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไม่ออกให้ดูนะว่าจะเจอกับทีมไหนนะครับก็รอลุ้นเอา คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้เข้ามารับชมเป็นคนแรกๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ